ให้นะครับ แปดที่นะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สองนะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สามนะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สี่นะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปคุณครูจะสาธิตฝั่งนี้นะครับเต้นเหมือนเดิมนะครับแปดที่หนึ่งครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก เจ็ดและแปด ต่อไปคุณครูจะสาธิตในการเต้นรูปแบบของกัวราช่านะครับจะเพิ่มการคลิกเท้าขึ้นมานะครับ หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่งและสองคลิกสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่งและสองคลิกสามแอนสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก เจ็ดและแปด อย่าลืมฝึกกันนะครับขอบคุณครับ